ถ้าเราไปเจอ คนอื่นที่เป็นออทิสติกเหมือนกันเราควรทำยังไงให้เราเข้าหากับเขาได้ดีครับ
พี่ก็จะยิ้มแย้มแล้วเข้าไปทักทายพูดคุยเหมือนกับเขาเป็นคนปกติคนหนึ่งเลยเพราะพี่คิดว่าไม่ว่าคนที่เป็นพิการหรือเป็นออทิสติกโรคอะไรอ่ะไม่มีใครอยากให้มองเขาว่าเป็นคนพิการหรือว่าด้อยกว่าคนอื่นเราถ้ารู้ว่าสิ่งที่เขาชอบเป็นอะไรก็ยิ่งดีพี่ก็จะคุยกับเขาเรื่องนั้นๆเพื่อให้เขาแบบว่า happy ที่ได้มีคนคุยในสิ่งที่เขาชอบร่วมกันประมาณนี้
อ่ะพร้อมนะทุกคนพร้อม ข้อที่หนึ่ง ออทิสติกมีกี่ระดับระหว่างสามระดับหรือห้าระดับตอบครับ มีชวนมีชวน เฉลยนะครับออทิสติกมีสามระดับ ก็คือง่ายๆเลยเป็นเล็กน้อยปานกลางแล้วก็รุนแรงนะครับข้อสองอะไรคือนิสัยของออทิสติกระหว่างไม่ค่อยเป็นระเบียบกับตรงต่อเวลา อ่ะเฉลยนะครับตรงต่อเวลา ข้อสาม ออทิสติกสามารถทำงานเลี้ยงชีพตัวเองได้หรือไม่ ระหว่างได้กับไม่ได้
เออคุณถูกบ้างถูกต้องมีความรู้บ้างแล้วตามนี้นะ
ชัวร์ชัวร์เหรอ เฉลยนะครับ สามารถ ทำงานเลี้ยงชีพตัวเองได้ครับ แต่ก็อยู่ที่แต่ก็อยู่ที่ประเภทของงานแล้วก็ระดับของความรุนแรงเนาะข้อที่สี่กลับมาตรงกลางอะไรเป็นลักษณะเด่นของคนเป็นออทิสติกระหว่างไม่หลับไม่นอนกับไม่สบตา เฉลยคือไม่สบตาถูกต้องครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับโรคออทิสติกจะแสดงอาการให้เห็นก่อนอายุกี่ขวบระหว่างสามขวบกับแปดขวบ
อ่าฝั่งนี้กัน
อ่านี่
อันนี้มั่นใจมากนะครับบอกเลย
นี่ เฉลยคือ สามขวบ
อันนี้มั่นใจมากนะครับ
นี่ ข้อที่หกคนที่เป็นออทิสติกทุกคนมีระดับสติปัญญาต่ำกว่าปกติใช่หรือไม่ระหว่างใช่กับไม่ใช่ครับ คำตอบนะครับข้อนี้คือไม่ใช่ครับคือไม่จำเป็นเพราะว่าคนเป็นออทิสติกบางคนก็มีสติปัญญาที่ปกติหรือสูงกว่าคนปกติก็มีข้อที่เจ็ดครับคนที่เป็นออทิสติกมีปัญหาด้านใดมากที่สุดระหว่างการสื่อสารและการเข้าสังคมหรือการเคลื่อนไหวร่างกายครับ เฉลยครับเป็นคือการสื่อสารและการเข้าสังคมครับผมถูกต้อง ข้อที่แปดครับ บุคคลสำคัญคนไหนมีภาวะออทิสติกระหว่างแวนโก๊ะหรือไอน์สไตน์ เฉลยครับคือไอน์สไตน์นะครับ ข้อที่เก้า ออทิสติกรักษาให้หายได้หรือไม่ระหว่างได้กับไม่ได้ครับ ฝั่งพี่อ้นคือไม่ได้นะเฉลยคือไม่ได้ครับ รักษาไม่ได้แต่สามารถพัฒนาให้เขาดีขึ้นได้นะครับตามความเหมาะสมแล้วแต่คนนะข้อสุดท้ายครับวิธีที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือคนออทิสติกคือช่วยฝึกฝนทักษะด้านการสื่อสารและเข้าสังคมหรือให้พวกเขามีพื้นที่สงบที่เป็นส่วนตัว เฉลยครับก็คือต้องช่วยฝึกฝนทักษะด้านการสื่อสารและเข้าสังคมครับ ขอคะแนนหน่อยพี่อ้นครับ
ประมาณสี่หรือห้านะครับ
สี่หรือห้าโอเคใจใจ เก้าค่ะแปดพี่บี เก้า เก้า
เมื่อกี้เก้าเลยครับ
โอ้ โอเคใครได้เก้าคะแนนยกมือ ผู้ชนะได้เก้าคะแนนปรบมือหน่อย
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเล่นเกมสนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
อ่า ได้ความรู้อะไรเพิ่มไหม
ได้ครับ
อ่ามีข้อไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
สามารถรู้ได้ว่าเด็กเป็นออทิสติกเมื่ออายุต่ำกว่าสามขวบครับ
อ่า แล้วบีบีล่ะ
อืมเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันอ่าของพี่ชอบประมาณสองสามข้อเนาะหนูตกใจไหมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นออทิสติกตกใจไหมเออพี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้พี่ก็เดาเนาะ
ครับ ตกใจครับ
<laughs> แล้วก็มีข้อนึงเนาะที่บอกว่าเราจะช่วยให้เด็กออทิสติกสื่อสารดีขึ้นได้ยังไงก็คือสื่อสารกับเขาบ่อยๆเนาะการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ให้เด็กออทิสติกก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาก็จะมีบางอารมณ์ที่อยากอยู่คนเดียวเนาะแต่แบบในการที่จะทำให้เขาสื่อสารได้ก็คือเราต้องสื่อสารกับเขาเนาะเขาจะได้ไม่เหงาด้วย
บ้านก็คือพื้นที่หนึ่งที่เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ที่ทำให้เราจะสามารถสนับสนุนให้คนคนหนึ่งหรือว่าเด็กคนหนึ่งอะค่ะกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ความเข้าใจค่ะ ความเข้าใจตัวเองด้วยเนาะ ความเข้าใจถึงพัฒนาการของเด็กด้วย แล้วก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะมีความคาดหวัง หรือความเหนื่อย หรือความเครียดจากการดูแลอย่างเงี้ยค่ะ พอเรากลับมาเข้าใจตัวเอง ความเครียดลดลง บางทีเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ว น้องอาจจะมีพัฒนาการบางอย่างที่เปลี่ยนไป หรือว่าน้องได้รับการดูแลที่เหมาะสมมากขึ้น ถ้าเกิดเราเครียดมากหรือว่าเรากังวลมากอะค่ะ การดูแลก็อาจจะเป็นในลักษณะที่กระตุ้นให้เกิดความเครียดกันเองในครอบครัวเนาะ ก็อาจจะทำให้พัฒนาการพัฒนาได้ไม่เร็วมากนักอะค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพจิตของครอบครัว แล้วก็การสนับสนุนอย่างเหมาะสมก็จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น สังคมเองก็จริงๆสำคัญมากนะคะ ที่ว่าถ้าเกิดรับรู้ว่าความแตกต่างที่เกิดขึ้นในเด็กอะค่ะเป็นอย่างไรเนาะเราก็อาจจะไม่ได้คาดหวังให้เด็กต้องมีพฤติกรรมที่ดีอยู่ตลอดเวลา พอเราเข้าใจแล้วเราก็จะยอมปรับเปลี่ยนหรือปรับมุมมองของเราอะค่ะ เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้เด็กได้ลองใช้ชีวิตในสังคมด้วยตัวเองมากขึ้น
ตอนนี้พี่รู้ว่าพี่ไปเป็นออทิสติกพี่รู้สึกไงครับ
พี่ก็ยังอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าตอนนั้นเด็กมากใช่ไหมแต่ก็พี่จะโดนที่บ้านปลูกฝังมาบ่อยๆว่าให้ให้คอยดูแลน้องคอยปกป้องน้องแล้วก็อย่าไปแกล้งน้องอย่าไปใช้คำว่าบ้าใส่น้องอะไรประมาณนี้แต่พอโตขึ้นมาพี่ก็แบบว่าอืมก็รู้สึกว่าแบบมันก็หนักนะสำหรับพี่ที่ก็เป็นแบบวัยรุ่นคนหนึ่งที่ตอนนั้นก็ต้องเลี้ยงน้องอะไรเงี้ยแต่พี่ก็แบบว่ามันเหลือกันเท่านี้ละก็ต้องดูแลไปอ่าก็ต้องเข้มแข็งเนาะมันอาจจะแบบเหนื่อยหน่อยแต่ว่าแบบ เออถ้าถ้าเขาดีขึ้นได้เมื่อไหร่เขาก็แบบอาจจะต่างกับคนปกติในบางเรื่องอ่าแล้วก็อาจจะมีบางเรื่องที่เขาสามารถทำได้ดีกว่าด้วย
พี่คะตอนที่คุณย่าเสีย พี่ ต้องดูน้องชายและปรับตัวยังไงเหรอคะ
อ่ามีหลายเรื่องเลยที่พี่ต้องปรับตัวอย่างเช่นแบบว่าพอพี่จะทำอะไรอ่ะอ่าก็จะนึกถึงแต่ตัวเองไม่ได้ละเพราะว่าก็ต้องนึกถึงเผื่อสไปซ์ด้วยอย่างเช่นการกินการเดินทางอย่างช่วงแรกๆตอนที่มาอยู่ใหม่ๆไปก็ไม่ค่อยได้ฟังคำสั่งแบบนี้เนาะพูดอะไรก็จะดื้อหน่อยเพราะว่าย่าพี่ก็ตามใจเขามาตลอดจนแบบมันเคยตัวอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับใหม่หมดเลยทั้งแบบสื่อสารกันเข้าใจว่าต้องทำแบบนี้เรื่องการข้ามถนนก็เหมือนกันเพราะทีแรกเขาจะไม่รู้ว่าเออ อันตรายมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง ตอนที่พี่ไปเรียนไปนู่นไปนี่ก็ต้องแบบอ่าเอาน้องไปด้วยตลอด ช่วงแรกๆแบบว่าก็ยังไม่ได้ไว้ใจให้สไปซ์อยู่คนเดียวเนาะอาจจะไปเจอสังคมที่แปลกๆเนาะคนที่ไม่เข้าใจเราก็มีเหมือนกันนะฮะพี่สไปซ์ก็เคยโดนบูลลี่เหมือนกันนะโดนมาเรียกว่าไอ้บ้าไอ้บ้าอะไรเงี้ยตอนนี้พอหนูได้อยู่ในรายการแล้วหนูเข้าใจมากขึ้นหนูจะทำยังไงกับเด็กที่เป็นออทิสติก จะแกล้งเขาไหม
ผมก็จะไม่แกล้งครับ
อ่าแล้วหนูหนูทำไงยิ้มให้ไหม
ยิ้มให้ครับ
อ่า ดีละพี่ก็ว่าสังคมทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นนะเพราะว่าทั้งสื่อต่างๆมันสามารถกระจายไปให้คนรู้มากขึ้นเด็กออทิสติกก็อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายหรือว่าแบบไปทำอะไรให้ใครขนาดนั้นเขาก็เหมือนคนปกติเนาะ
พี่เคยไปเจอเด็กที่เป็นออทิสติกคล้ายๆกับพี่ไปไหมแล้ว แล้วถ้าเคยเจอเขานิสัยแตกแตกต่างจากพี่ไปยังไงครับ
คนที่พี่เจอเขาแบบเป็นคน nice มากเลย ก็คือตอนที่พี่กำลังเปิดหมวกอยู่เนาะ คนนั้นที่เขาเป็นออทิสติกอ่ะเขาก็อ่าไม่ไม่หยอดทิปให้ แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้มาแนะนำหมอเขาบอกว่าเขาเป็นออทิสติกเหมือนกัน แต่เขาพูดได้ทุกอย่าง แต่จะมีที่สังเกตได้คือแบบว่าแววตาของเด็กออทิสติกเขาจะแข็งกว่าแล้วก็ไม่ค่อยสบตาอะไรอย่างงี้ แต่อย่างสไปซ์อ่ะเขาจะกล้าสบตาพี่แต่คนอื่นหนูก็มองก็เขาจะไม่สบตาเลยเห็นไหมลองมองตาเขาสบตาไหม
ไม่ครับ
<laughs> ใช่ใช่เด็กออทิสติกก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยอ่าอันนี้คือข้อที่เหมือนเนาะแต่ข้อที่แตกต่างก็คือแบบว่าเขาน่าจะแบบได้รับการรักษามาแบบดีก็เลยทำให้เขาสื่อสารได้ก็มีจิตใจที่ดีอะไรประมาณเนี้ยเขาเหมือนสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติเลยเนาะถ้าสามารถแบบว่าดูแลดีครอบครัวเอาใจใส่แล้วก็แบบได้รับการรักษาได้รับการเรียนรู้ที่ถูกต้อง
พี่คะ มีคนไหนที่เคยแกล้งพี่ไปแล้ว พี่ไปเขาไม่โอเคแล้วต้องแก้ไขยังไงเหรอคะ
พวกที่เป็นคำด่าคำประชดประชันอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยสอนเขาเขาอาจจะไม่รู้เนาะแต่ตอนเด็กๆก็มีบ้างที่แบบว่าคอยมาแกล้งมาแย่มาจับตัวมาหยิกเราไปแบบมันก็เขาก็ไม่ค่อยชอบประมาณเนี้ยพี่ก็อ่าทำอะไรไม่ได้เนาะบางทีมันเป็นญาติผู้ใหญ่พี่ก็จะแบบคอยปลอบว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ก็ผ่านไปได้เพราะว่าโตมากับพี่เนาะพอผ่านอะไรมาด้วยกันมันก็เข้มแข็งขึ้นโตมาแล้วผ่านมาตรงจุดเนี้ยหลังๆก็ไม่เคยไม่ค่อยเจอคนที่ทำไม่ดีกับไปละอาจจะมีเสียใจในบางเรื่องอย่างตอนที่ย่าเสียเราไปเข้าใจว่าเออย่าจะไม่อยู่อีกแล้วพี่ต้องก็ต้องคอยปลอบใจเนาะอาจจะต้องทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นในวันที่เขาแบบซึมๆไปอะไรอย่างนี้ อาละวาดไม่ไม่บ่อยครับจะมีแบบว่าแค่แค่เหมือนตะโกนว่าอ้าอย่างงี้มากกว่า
มันมันเพราะอะไรเหรอครับ
น่าจะแบบเออมีอะไรที่อยากสื่อออกมาอยากถามออกมาแต่เขาพูดไม่ได้อย่างงี้มากกว่าผมก็ได้แบบเออกอดเขาไว้แล้วก็เป็นอะไรก็ต้องถามเงี้ยแต่เขาก็ไม่สามารถสื่อสารออกมาเป็นเป็นบางอย่างในใจได้มันก็จะมีปัญหาตรงนี้ที่ที่เหนื่อยเหมือนกันครับ
ปกติแบบมีวิธีแสดงความรักกับน้องอะไรอย่างนี้ไหมครับในวิธีของเรา
ในวิธีของผมอะครับก็
ที่ทำที่ทำให้เขารับรู้ได้เลย
อย่างมากก็ซื้อของที่เขาชอบให้เขาจะชอบเล่นตัวต่อก็พาไปกินอะไรอย่างตามที่บอกครับอย่างวันนี้ก็ได้มาเที่ยวก็ยิ้มครับใช่
อันนี้คือมาเที่ยวใช่ไหม
ทันทีว่ามาเที่ยวมาเที่ยว
อ่า
ทุกที่ที่ออกไปนอกบ้านเนี่ยเขาชอบหมดเลยหนูคิดว่าแบบคนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเด็กออทิสติกว่าไงบ้างอ่าตามความคิดหนูนึกออกไหม
ไม่ออกครับ
อ่าไม่ออกคนจะคิดว่าเด็กออทิสติกอ่ะคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือรู้เรื่องน้อยมากฟังออกหรือเปล่าหูหนวกด้วยหรือเปล่ามองเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะคิดว่ามันเป็นอาการที่หนักไปขั้นนั้นเลยพี่ก็จะคอยอธิบายว่าเออจริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไรนะอ่าออทิสติกมันก็จะมีแบบว่าระดับเนาะแล้วก็แบบอาการแตกต่างกันไปในแต่ละคนที่พี่เจกับพี่ไปอะไรเงี้ยเขาก็จะอ่าฟังออกแทบจะทุกอย่างที่พี่สอนบางเรื่องที่เป็นเหตุผลแบบว่าเออทำไมความรักอะไรเงี้ยที่มันยากๆเนาะแม้แต่ตัว
นี่ไงเขาแสดงความรัก
แม้แต่ตัวพี่เองก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเออทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้
ถ้าเราไปเจอ คนอื่นที่เป็นออทิสติกเหมือนกันเราควรทำยังไงให้เราเข้าหาเขาได้ดีครับ
พี่ก็จะยิ้มแย้มแล้วเข้าไปทักทายพูดคุยเหมือนกับเขาเป็นคนปกติคนหนึ่งเลยเพราะพี่คิดว่าไม่ว่าคนที่เป็นพิการหรือเป็นออทิสติกโรคอะไรอ่ะไม่มีใครอยากให้มองเขาว่าเป็นคนพิการหรือว่าด้อยกว่าคนอื่นแล้วถ้ารู้ว่าสิ่งที่เขาชอบเป็นอะไรก็ยิ่งดีพี่ก็จะคุยกับเขาเรื่องนั้นๆเพื่อให้เขาแบบว่า happy ที่ได้มีคนคุยในสิ่งที่เขาชอบร่วมกันประมาณนี้
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผู้พิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กออทิสติกเนี่ยจะอยู่ในสังคมได้เนี่ยคือสังคมต้องเข้าใจการที่สังคมจะเข้าใจเนี่ยเริ่มต้นจากครอบครัวเข้าใจบุคคลออทิสติกเราก็รวบรวมผู้ปกครองนะมาช่วยเหลือนะครับให้องค์ความรู้ทั้งห้าด้านนะครับทั้งในเรื่องของการแพทย์สุขภาวะในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของอาชีพแล้วก็เรื่องการเสริมพลังณวันนี้ ออทิสติกเราเนี่ยมีที่ยืนในสังคมแล้ว นะครับเมื่อก่อนเนี่ยไปที่ไหนปั๊บพอพูดออทิสติกเนี่ยไม่เข้าใจสมาคมทำงานหนักนะแล้วคนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่มารวมตัวกันเราจะยึดหลัก สี่ข้อนะครับในการพัฒนาสังคมก็สอนลูกให้เป็นคนดีหลักการครองตนนะครับทำยังไงออทิสติกก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีการหลักครองตนเหมือนกันครองคนทำยังไงเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบบ้านถึงจะรักหรือเข้าใจครองงานถ้ามีหน้าที่การงานทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์ที่สุดครองสังคมก็คือมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมท้ายที่สุดนะครับก็คือการประชาสัมพันธ์ สมาคมและชมรมเดี๋ยวนี้ทำการประชาสัมพันธ์ในช่องทางสื่อสารทุกประเภทเลยสมาคมเราก็มีนะเราทำ คลิปวิดีโอเผยแพร่ทางช่องห้านะครับในรายการ It's Okay to be Different สำหรับบุคคลออทิสติกสังคมก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อเด็กออทิสติกเนี่ยก็คือคนปกตินั่นเองที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะช่วยส่งเสริมศักยภาพบุคคลออทิสติกนะครับแล้วก็สังคมเนี่ยนะครับให้เอื้ออาทรต่อกันสำคัญที่สุดการศึกษาเนี่ยตอนนี้เราอยากได้มากที่สุดก็คือ Inclusive Education ทุกโรงเรียนต้องรับเด็กพิการเข้าไปเรียนเด็กจะได้เรียนใกล้บ้านและพัฒนาทุกคนจะได้เรียนรู้ซึ่งกันสังคมก็จะได้ไปได้อย่างปกติสุขเราก็จะเรียกว่า Inclusive Society นะครับสำคัญที่สุดครับ
ความรู้เกี่ยวกับอ่าคนที่เป็นออทิสติกแล้วก็โรคออทิสติกเนี่ยพี่คิดว่าช่องทางที่สามารถสื่อสารเข้าไปได้ดีที่สุดของยุคนี้ก็น่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook Instagram อะไร อะไรพวกนี้
ผมว่าในบทเรียนก็ควรจะมีนะครับ
อ่า บทเรียนวิชาอะไรดี
วิชา สุขศึกษาครับ
อ่าสุขศึกษา หรือทำแยกเป็นอีกวิชาออกมาเลยไหมวิชาเสรี <laughs> เราก็คิดว่าแบบว่าถ้ามันสื่อสารออกไปได้มากขึ้นแบบว่าตอนนี้ครับคิดว่าเด็กออทิสติกมันไม่ได้ลดลงนะครับมันก็น่าจะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสังคมแต่ถ้าเราแบบว่ามีความเข้าใจว่าแต่ละโรคว่าโรคไหน มันเป็นยังไงมันอาการเป็นยังไงโรคนี้มันไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
พี่คะ เวลาที่คนทั่วไปต้องไปเจอกับคนที่ออทิสติกต้องปรับตัวยังไงเหรอคะ
อ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้อง ใจเย็นเนาะอย่างสมมติขึ้นเครื่องบินด้วยกันเราเจอคนที่เขาแบบอยู่ไม่นิ่งแบบพี่ไปอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจเราก็ต้องสังเกตเห็นแล้วเออว่าเขาต้องเป็นอะไรสักอย่างอาจจะเห็นใจหรือว่าแบบใจดีกับเขามากขึ้นหน่อยแต่ก็ไม่ต้องถึงกับเขาพิการจะต้องแบบนี้แบบนี้แต่แบบทำตัวให้ใจเย็นเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเนี่ยแหละเนาะก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้ต่อให้เขาจะยุกยิกอะไรหรือว่าแบบว่าส่งเสียงอะไรที่รบกวนหน่อยอาจจะสักชั่วโมงสองชั่วโมงหนูก็อดทนเนาะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้
ถ้าผมไปเจอคนที่เป็นออทิสติกแล้วเขาอาการรุนแรงถึงขั้นที่ลงไปดิ้นกับพื้นหรือว่าส่งเสียงดังอะไรผมต้องทำอย่างไรครับ
ถ้าเจอเคสแบบนี้หนูก็ไม่ต้องกลัวเนาะเพราะโดยปกติเด็กออทิสติกถึงว่าเขาจะมีอาการที่ส่งเสียงดังบ้างหรือว่าลงไปนอนกับพื้นแต่โดยส่วนใหญ่เด็กออทิสติกยังไงก็ไม่ไปทำร้ายใครเนาะหนูก็ลองดูว่าใกล้ๆแถวนั้นลองถามรปภดูก็ได้ว่าเออ แถวนั้นจะมีคนที่น่าจะเป็นผู้ปกครองอยู่หรือเปล่าหรือในเคสที่หนูหาไม่เจอเลยจริงๆหนูก็ลองไปถามว่าจริงๆเขาเป็นอะไรอยากได้ความช่วยเหลือไหมให้ติดต่อผู้ปกครองให้อะไรอย่างนี้เปล่าก็ได้เนาะเพราะจริงๆเขาไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกอาจจะมีอาการที่ทำให้เขาไม่พอใจแล้วเขาระบายออกมาไม่ได้สื่อสารไม่ได้ออกมาแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าหนูเปิดใจคุยแล้วก็ลองสื่อสารออกไปมันก็น่าจะแบบ อาจจะช่วยให้ สถานการณ์มันดีขึ้น เด็กออทิสติกก็จะมีแบบว่าสิ่งเร้าที่เขาไม่ชอบไปกระตุ้นให้เขากลัวแตกต่างกันไปเนาะอย่างเช่นแสงหรือเสียงที่มันดังหรือว่าสว่างเกินไป แต่อย่างพี่ไปเนี่ยบอกว่า เขาไปกับพี่มาทุกที่แล้วก็พาไปลุยทุกที่จนเขาชินละแล้วก็แบบไม่ได้กลัวคนเยอะๆหรือว่าแสงสีเสียงอะไรแบบนี้แต่อย่างพี่ไปก็มีบางอย่างที่ไม่ชอบนะอย่างอย่างเช่นอาจจะกลัวที่มืดๆแคบๆอะไรอย่างนี้แต่ก็น่าจะเป็นทุกคนไหมหนูกลัวไหม
ผมก็กลัวแต่ไม่ได้กลัวเยอะมากครับ
อ่าบีบีกลัวไหม
เยี่ยม
เหมือนกัน
สมมติต้องไปอยู่ที่ที่มันแคบๆเลยขยับตัวไม่ได้มืดด้วย
ก็หนูก็กลัวนิดหน่อย
อ่า กลัวเนาะพี่ก็กลัวเนาะ จับมือน้อง
ขอบคุณขอบคุณพี่ไปและ shake hand กันหน่อย
จับมือน้องจับมือน้อง
ขอบคุณครับ
เออจับมือน้อง
เอ๊
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
อ่ะ
มามามาเอออ่ามาจับกันโอเคใช่ใช่ใช่ก็เลยมือน้อง
อ๋อพี่ไปก็จะรับไหว้ก่อน อ่า
O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไปห้างสรรพสินค้าค่ะ
เพราะว่าอยากให้ไปดูอะไรคะ
เพราะว่าอยากให้ไปดูตัวต่อ
ตัวต่อ ตัวต่อที่บินมาต่อยหนูอะเหรอ อ๋อเพราะว่าเพราะว่าพี่ไปเขาชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ไปทักทายเขาค่ะ แล้วหนูก็จะถามว่าให้ช่วยเหลืออะไรไหม
เราควรจะต้องรู้สึกยังไงกับคนที่เป็นออทิสติกให้มากๆที่พี่เขาพูดจำได้ปะความรู้สึกยังไง
เราควรจะเห็นใจเขาแล้วก็คิดว่าเขาเป็นคนปกติ
ลักษณะเด่นของคนที่เป็นออทิสติกก็คือจะไม่ค่อยคุยกับคนอื่นครับ ทักษะการด้านสังคมไม่ค่อยได้ครับ
เราดูออกได้ยังไงว่าพี่ไปเขาเข้าใจที่เราพูด
เวลาเราพูดอะไรบางทีเขาก็จะทำหน้าทำท่าตามครับ เพราะผมคิดว่าพี่ปุ๊ยกับพี่ไปรักกันมากครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาการแสดงออกเขาทำให้ดูรักกันมากครับ จากที่พี่ไป ลูบหัวครับ
อ่าเขาจะชอบแบบว่าลูกนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าให้ทำอะไรก็ได้ให้พี่ไปหนึ่งอย่างคิดว่าอยากทำอะไรครับคิดว่าอยาก
ผมก็อยากให้เงินสนับสนุนเขาครับ
อ้าวน้อง
อืม ให้เลือกเล่นเพลงดนตรีหนึ่งให้พี่ไปผมจะเลือกเล่นเพลงแสงสุดท้ายครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถึงเป็นแสงสุดท้าย
เพราะผมเล่นบ่อยครับ
เป็นเพราะเป็นเพลงที่ผมเล่นได้ดีที่สุดใช่ป่ะ
ครับ
อ่าโอเคหรืออยากให้กำลังใจเขาด้วยป่ะ
อยากให้กำลังใจเขาด้วยครับ
มีท่อนไหนที่มันให้กำลังใจครับเพลงนี้
อืม
ท่อนที่ร้องว่า
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป
อ่าอยากให้ท่อนนี้คู่นี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง